นายกองตรีอ่ะ เอาไม่ใช่นายกองเอกอ่ะ เหรอ เหรอ คือที่ผมรู้ว่า กูน้าเราก็ได้ นะท่านรัตนชัยนะสวัสดี
ครับผมพันตำรวจเอกรัตนทัศน์ศรีผลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพชัยครับ
ขอรัตนทัศน์ ครับโอ้ดีใจด้วยนะได้มาเจอกันนะเป็นวาสนา
ที่แล้ว
พอ
กำลังต้องขยับยิง
นะ
ฮะฟังมาดิ
จักรยานยนต์สี่ก่อน
ทั้งทั้งทัพเราสองร้อยคนแต่ว่าลงมาเมื่อวานร้อยห้าสิบ
แล้วมีอสมมาช่วยเยอะไหม
ช่วยครับผม ทั้งอาสาสมัครทั้งทีมปกครองก็ช่วย
พลตำรวจตรีทวีโรจน์ศิริสวัสดิบุตรนะครับอดีตผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดนะครับตอนนี้ก็เกษียณราชการมาแล้วก็เป็นกรรมการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ ผมก็ได้รับการมอบหมายจากคุณหญิงโรสบริบาลบุรีภัณฑ์นะครับอดีตท่านเป็นประธานมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับแล้วก็พลเอกเชษฐา ฐานะจาโรนะครับอดีตท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ก็ท่านมีจิตเมตตาที่จะ มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนชาวอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่กำลังประสบ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ มา มามอบให้กับท่านนายอำเภอโพชัยนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพชัยแล้วก็รวมทั้ง มอบให้กับโรงพยาบาลเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอาไปให้กับ แพทย์พยาบาลนะครับเพื่อจะนำไปใช้ ในการรักษาประชาชนที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มามอบในวันนี้นะครับก็ขอให้ประชาชนชาวโพชัยและก็ชาวเขมราฐนะฮะได้หายจากโควิดมีความสุขสวัสดีโดยทั่วหน้ากันครับขอบคุณมากครับ